สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หนาวคือเก่า หนาวกว่าเก่าอีก ปากแตกหมด <laughs> มื้อคืนเกือบเอาชีวิตบ่รอด แพ้มันอิอ่อนพี่น้อง เนี่ย ต้องพึ่งรางจืด ผู้ใดได้ยินข่อยว่าข่อยแพ้มันอิอ่อน เขาก็หัวขวน เขาว่าอิหยัง กินมันซื่อๆ ก็แพ้ พี่น้องเอ้ย คนมันแพ้เนาะ มันกินลงไปแล้วมันเป็นเลยแบบว่า โอ้ย ข่อย มันตีขึ้นเลย ตีขึ้นแบบว่า ปวดหัวแฮง มึนหัว เวียนหัว ผะอืดผะอม หายใจบ่ได้เลย หายใจแบบใจสิขาดอะนะ มัน คันแม่นสมมุติว่าเฮาบ่ไปอ้วกหรือว่าไปถ่ายออกนั่น โอ้ ข่อยคือสิบ่ยังเป็นคนดอก ข่อยว่า คือสิได้ไปนอนโรงพยาบาลล่ะปานนี้ จนได้เพิ่งยาเนี่ย ใบรางจืดมาถอนพิษ ท้องนี่ฟดอยู่เมิดคืน ฟดอยู่บวบๆ หนาวก็หนาว ยังสิได้มาเฝ้าห้องน้ำอีก โอ้ย ชีวิต แพ้มัน กินบ่หลายเด้พี่น้อง มันนั่น เขาเอิ้นเอาอยู่ มื้อวานนี่เขาเฮ็ดหวานมันมาวัดเนาะ เขาเอิ้นว่า เอาหวานมันบ่ยายจอย เขาว่า ข้อยก็เลยย่างหนี ข้อยว่าข้อยบ่เอา เขาเจ้าก็ยังตักใส่ถุงมาใส่กะต่าให้ กะต่าไปวัดน่ะนะ ตักมาให้ถุงหนึ่ง อันจริงๆ แล้วก็ฮู้โตอยู่ว่าเจ้าของแพ้มันอิอ่อน เพราะว่าเคยเป็นมาสามครั้งแล้วไง นี่ครั้งที่สี่ แต่ว่าอันความที่เจ้าของเป็นเบาหวานน่ะนะ มันเหมือนมันต้องการของหวานน่ะนะ หรือว่าเบาหวานลดก็บ่ฮู้ คืออยากกินของหวาน ก็เลยไปเปิดตู้เย็นว่ามีอันของหวานอยู่ ก็เลยเอามาเทใส่ถ้วย ตักใส่ปากคำเดียว แล้วก็คือตักไปแล้ว กลืนไปแล้วนะ ก็เลยคิดได้ว่า เอ้ย บ่กินดีกว่า เดี๋ยวย้านมันเป็นคือเคยเป็นน่ะนะ กินมาผ่านมาจักประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ อาการเป็นเลย อาการเกิดเลย คือแบบมึนหัว ปวดหัว จุกท้อง แน่นท้อง ก็เลยไปเอายาธาตุน้ำขาวมากิน มันก็บ่ได้ดีขึ้น แบบว่า มันเริ่มแน่นขึ้นหลายๆ แน่น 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 แล้วก็หายใจบ่ออกอะนะ ก็เลยได้ นั่นล่ะ ไปล้วงคอ ล้วงคอเพื่อจะให้มันออกไปนะ แล้วก็หลังจากล้วงคอแล้วก็ยาวเลยทีเนี้ย ยาวเลยทั้งล่างทั้งบน จนฮอดเดิก เหมือนกับว่ามันออกจนหมดแล้ว มันจั่งค่อยเซา จั่งอยู่ได้ ก็เลยได้มากินอันนี้ล่ะ ไคแน่ รางจืด ใบรางจืด คันมีติดบ้านไว้นั่นคือดีเด้อพี่น้อง ใบรางจืด มีพวกชาไว้ก็ได้ มันจะมีเป็นใบแห้งๆ ทำเหมือนชานะ เฮาก็เอามาต้ม มาลวก มาชงกับน้ำร้อนกิน คันบ้านเฮาเพิ่นก็สิเว้าว่าพิษกระบูนอย่างเดียวล่ะ แต่ว่าข้อยบ่ฮู้ดอกคำว่ากระบูนน่ะ ข้อยฮู้อย่างเดียวว่าข้อยแพ้ ชีวิตข้อยนี่คือแพ้บักหอยเชอรี่กับแพ้อันนี้ล่ะ แพ้มันอีอ่อน แพ้อีหลี ส่วนหอยเชอรี่นี่คือไปเลย แบบหน้านี่บวม มือหนา ปากใหญ่ หูตึง ผื่นขึ้นเต็มโต ตาปิด แล้วก็หันใจบ่ออก ก็เลยบ่กินหอยเชอรี่เลย ผู้ใดก้อยหอยเชอรี่เห็นเขาเฮ็ดก็อยากอยาก แต่เจ้าของกินบ่ได้เนาะ โอเคค่ะ มาเว้าให้ฟังซื่อดอกว่าเจ้าของแพ้มัน แพ้มันอีอ่อนพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ